หลังกลับบ้านไปผู้ป่วยจะมีสายระบายทางหน้าท้อง ซึ่งผู้ป่วยสามารถใส่ถุงผ้าหรือถุงย่ามได้โดยให้ถุงอยู่ต่ำกว่าระดับเอว ใส่เสื้อปิดทับถุงระบาย สามารถทำกิจวัตรและทำงานได้ตามปกติ การนอน วางถุงระบายไว้ตำแหน่งรองรับที่เหมาะสม โดยวางต่ำกว่าระดับเตียง และไม่ยึดสายติดกับเตียงเพื่อป้องกันการดึงรั้ง การอาบน้ำ ควรอาบน้ำทุกวันเพื่อสุขอนามัยที่ดี หรือเช็ดตัวตามความเหมาะสมของสภาพผู้ป่วย ก่อนอาบน้ำควรใช้พลาสติกคลุมบริเวณแผลและข้อต่อของสายระบาย และปิดทับด้วยสก๊อตเทปใส เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าแผล ควรอาบน้ำในวันที่ทำแผลและอาบก่อนทำแผล อาบน้ำด้วยฝักบัวไม่แนะนำให้แช่อ่างอาบน้ำ
ไม่เปียกครับ
ระวังไม่ให้น้ำไหลเข้าแผล และระวังไม่ให้สายระบายเลื่อนหลุด
ไม่เปียกครับ
กรณีถ้าแผลเปียกให้เปิดทำแผลทันที เพื่อป้องกันแผลติดเชื้อ ทำแผลทุกครั้งที่แผลเปียก แผลหลุด และทำแผลตามแพทย์สั่ง อุปกรณ์สำหรับทำแผลด้วยตนเองมีดังต่อไปนี้ ชุดทำแผล น้ำเกลือ แอลกอฮอล์ โพวิดีน วัสดุปิดแผล น้ำยาล้างมือ กรรไกร และถุงขยะ การทำแผล ก่อนทำแผลล้างมือให้สะอาด 7 ขั้นตอน หลังจากนั้นเทน้ำยาโพวิดีนและน้ำเกลือลงในชุดทำแผล เตรียมวัสดุปิดแผลให้พร้อมใช้งาน แกะแผลด้วยความระมัดระวัง พยายามใช้มือจับสายระบายไว้ตลอดเวลา สังเกตแผล ตำแหน่งสาย ลักษณะไหม ในคลิปวิดีโอนี้ แผลผู้ป่วยแห้งดี ตำแหน่งสายระบายอยู่ที่ 32 เซน ลักษณะไหมปกติไม่มีไหมหลุดนะคะ ล้างมือให้สะอาด หลังจากนั้นใช้สำลีหรือไม้พันสำลีก้อนที่ 1 ชุบเบตาดีนเช็ดรอบแผลวนออกเป็นวงกว้าง 5-6 เซนติเมตร สำลีหรือไม้พันสำลีก้อนที่ 2 ทำเช่นเดียวกัน สำลีและไม้พันสำลีก้อนที่ 3 ชุบเบตาดีนเช็ดรอบปากแผลและสายระบาย โดยพยายามเน้นรอบบริเวณปากแผล สำลีและไม้พันสำลีก้อนที่ 4 และ 5 ชุบน้ำเกลือเช็ดรอบแผล วงออกเป็นวงกว้าง 5-6 เซนติเมตร สำลีหรือไม้พันสำลีก้อนที่ 6 ชุบน้ำเกลือเช็ดรอบปากแผลและสายระบาย ปิดแผลโดยวางก๊อซใต้สายระบายหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นวางบนสายระบาย หลังจากนั้นปิดแผลโดยเลือกใช้วัสดุปิดแผลตามความเหมาะสม ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์หรือแผ่นแอลกอฮอล์อเนกประสงค์ เช็ดทำความสะอาดข้อต่อสายระบาย เป็นระยะเวลา 30 วินาที หลังจากนั้นใช้ผ้าก๊อซพันรอบข้อต่อสายระบาย ปิดด้วยทรานสปอร์ และปิดยึดสายระบายให้แน่นตามสรีระของร่างกาย เพื่อป้องกันสายระบายเลื่อนหลุด เทน้ำระบายเช้าเย็น โดยก่อนเทใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดข้อต่อถุงสายระบายก่อนเททุกครั้ง และลงบันทึกในสมุดบันทึก